สวัสดีทักทายทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำแกงเผ็ดกันนะครับ แกงเผ็ด โดยเรามีนี่นะครับ ยอดมะพร้าว นี่เป็นเมนู เป็นวัตถุดิบหลักในการเยียะในวันนี้นะครับเพื่อนๆ มันเป็นของที่เราซื้อมาแต่ว่าแล้วมันเหลือนะครับ เราก็จะมาเยียะแกงเผ็ดกันครับ ขั้นแรกเราก็จะใส่น้ำมันเข้าไปนะครับ ในหม้อ ใส่น้ำมันเข้าไป ใครใส่กะทิก็ได้นะครับ จะใส่น้ำมันอย่างอ้ายโจ๊กก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วเราก็จะทำการตามแก๊สนะครับ เราจะรอหื้อกระทะฮ้อนสักหน่อยนะครับ หม้อฮ้อนสักหน่อย แล้วพริกแกงวันนี้เราจะใช้เป็นพริกแกงใต้แล้วก็พริกแกงไทยนะครับเพื่อนๆ สีสันจะแตกต่างกันนะครับ พริกแกงไทยก็จะออกสีแดงๆ หน่อย พริกแกงใต้ก็จะออกสีเหลืองๆ หน่อยนะครับเพื่อน ก็ตอนนี้เราก็จะใส่ไปเลยนะครับ บ่รออยู่แล้วนะครับ แล้วก็พริกแกงใต้นะครับ ใส่ไปเหียหน่อยนะครับ ใส่ให้เกิดความหอมนะ แล้วก็มีรสชาติที่จัดจ้านนะครับ สำหรับพริกแกงเฮาเนี่ยนะครับ ผัดนะครับ ผัดพริกแกงเข้าไปเลยนะจ๊ะนะครับ ของกินเนี่ยง่ายๆ ไว้ก่อนนะครับ เนี่ยยากแล้วมันก็จะเสียเวลาในการกินนะครับ พอพริกแกงเฮาเริ่มมีความฉุนจุ้นจ้านแบบนี้แล้วก็จะใส่ วันนี้อ้ายโจ๊กใช้เอ็นไก่นะครับ ในการรังสรรค์อาหารนะครับ ใส่เอ็นข้อไก่เข้าไปนะครับ ผัดหื้อเอ็นข้อไก่เฮานี่หดตัวนะครับเพื่อนๆ ดักแซวนะครับ ตั้งไว้อีกก่อน ตั้งไว้อีกก่อนนะครับ เคี่ยวตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะใส่มะเขือด้วยนะครับ วันนี้เยอะแยะมานักนะครับ ว่ามากินกันในบ้านก็ได้นะครับ กะทิก็จะเป็นกะทิป๋องแบบนี้ แล้วก็ระหว่างนี้ก็จะใส่มะเขือส้มนะครับ เข้าไปตวยนะครับ นี่เป็นสูตรบ้านยายเฮียงสตอรี่นะครับเพื่อน ผัดตัวมะเขือส้ม ผัดตัวเอ็นข้อไก่นี่หื้อมันแหลวๆ เลยนะครับ ตั้ง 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 เอาปากตั้งมะเขือส้มหื้อมันแหลวๆ เละๆ มะเขือส้มนี่จะทำหน้าที่ช่วยหื้อเป็นผงชูรสของธรรมชาตินะครับ ไลโคปีนในสับปะรดนี่ก็จะมีประโยชน์หลากหลาย ทำหื้อผิวพรรณเปล่งปลั่งสะอาดสะอ้าน และที่สำคัญนะครับ มีวิตามินเอ บำรุงสายตาด้วยนะครับ กลิ่นของพริกแกงตี้เฮาใจ๊ในวันนี้นะครับ เป๋นพริกแกงไทยกับพริกแกงใต้เนี่ย จะมีความฉุนแล้วก็เผ็ดลึก เพราะว่าเฮาผสมกั๋นนะครับ อัตราส่วนในก๋านผสมก็แล้วแต่เฮานะครับ ถ้าชอบเผ็ดจัดจ้านก็ใส่พริกแกงใต้นักหน่อยนะครับ หรือว่าเลือกใจ๊พริกแกงใต้ไปเลยนะครับ หรือว่าจะใส่พริกแกงไทยอ้ายโจ๊กหน่อยนะครับ ก็จะทำหื้อสีสันมันสวยงามขึ้น แหม เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ไก่เฮาก็จะเริ่มนะฮะ มีความหดตั๋วนะครับ เฮาก็จะใส่นี่นะครับ กะทิ กะทิ เขย่า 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 หื้อกะทิมันเข้ากั๋นนะครับ เฮาก็บ่แน่ใจ๋ว่ากะทิตี้เป๋นกะทิกระป๋องนี่จะมีก๋านตกตะกอนก่อ เฮาก็ต้องเขย่าเนาะนะครับ สินค้าประเภทนี้จะต้องเขย่านะครับ สวัสดีทักทายนะครับ ทำอะไรนะครับ วันนี้แกงเผ็ดแล้วก็ใส่ยอดมะพร้าวนะครับ คนเมืองฮ้องว่าออกป๊าวนะครับ แล้วก็ใส่มะเขือด้วยนะครับ ยินดีทักทายกันนะครับ พี่ปุ๊สวัสดีครับ วันนี้มาสู้ครัวพี่ปุ๊นะครับ หลังจากที่เราเห็นพี่ปุ๊ไปหลากหลายแล้ว วันนี้ก็มาดูอ้ายโจ๊กกั๋นพ่องนะครับ กะทิยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ของไทยนี่อะหยังมันก็ตึงลำอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ นี่อ้ายโจ๊กก็จะใส่ไปเลยนะครับ หนึ่งกระป๋องน้อยนะครับ กับตั๋วของเอ็นข้อไก่ในวันนี้ จะคนๆ อี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะหื้อกะทิเดือดนะครับ แน่ อันนี้ก็จะเป๋นแหมวิธีก๋านทำกับข้าวแหมแบบนึ่งนะครับ ตี้บ่ค่อยจะเยียะกั๋นนะครับเพื่อนๆ <laughs> บ่ค่อยจะมักคั่วแก๋งกะทิสักเต้าใดนะครับ แต่ต้องทำมาเรื่อยๆ นะครับ <coughs> แล้วก็ระหว่างที่เฮารอน้ำเดือดนะครับเพื่อนๆ อ้ายโจ๊กก็จะใจ๊นะครับ ความเป๋นคนไทยแท้ 1000% ของอ้ายโจ๊กเนี่ยผม เอาเลือดอ้ายโจ๊กไปตรวจเต๊อะ บ่มีเจื๊อปนเลยนะครับ บ่มีเจื๊อต่างชาติปนเลยนะครับ อ้ายโจ๊กเป๋นไทยแท้นะครับ แล้วก็ตัดนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนนี้เอาไปชิงโชครถเฟอร์รารี่นะครับผม ส่งไปชิงโชคตี้เฟอร์รารี่สีแดงนะครับ กับบริษัทเปิ้นนะครับผม แล้วก็วงเล็บมุมซองว่าบ้านอ้ายโจ๊กแนะนำมานะครับ แล้วก็บ้านพี่ปุ๊ก็เป๋นสปอนเซอร์นะครับ ไปแลกเป๋นรถเฟอร์รารี่มาขี่ได้นะครับ ทีนี้เฮาก็จะมาทำน้ำหางกะทินะครับ สวัสดีค่ะ นอนหลับไปเลย เปิดมือถือ โอ้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มาทักทายนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับ เฮาจะทำน้ำหางกะทิกั๋นแล้วนะครับ จากกะทิตี้เฮาเททั้งหมดแล้วนะครับ อ้ายโจ๊กก็จะใส่น้ำไปประมาณสักเกิ่งกระป๋องน้อยนะครับ เกิ่งกระป๋องนะครับ เพื่อที่จะเทเข้าไปในนี้ นี่นะครับ เฮาก็จะได้ ลืมไป ลืมแกว่งนะครับ <laughs> เฮาก็จะแกว่งหื้อหมดจดหมดสิ้นนะครับ หมดคราบไคลนะครับ ของน้ำกะทิตี้อยู่ในกระป๋องนะครับ สวัสดีครับ คุณนาเดียนะครับ ปุ๊ไปนอนได้แล้ว เปิ้นมีก๋านไล่กั๋นปิ๊กตวยนะครับ <laughs> สวัสดีทักทายพี่ปุ๊นะครับ สวัสดีทักทายคุณนาเดียนะ ตอนนี้นะครับ หมอกอี้ก่อนนะครับ สำหรับก๋านตี้เฮาตั้งตั๋วหม้อไว้นะครับ เพราะตี้ต๋อนนี้เฮากำลังรอ แล้วก็หม้อเฮานี่คือหม้อใหญ่มาก อันนี้คือเอามาขู่นะครับ เอามาขู่กับชาวสตรีมเมอร์ทั้งหลายนะครับ ว่าเวลาเฮาเยียะกิ๋นแล้วเนี่ย <laughs> ควรจะเอาหม้อตี้จับๆ เอาหม้อแก่นน้อยนะครับ อันนี้หม้อแก่นนี่มันหลวงนะครับ มันก็เลยอยู่ตรงลุ่มนะครับเพื่อนๆ ก็ดูกั๋นแบบชะโงกเลยนะครับผม ว่าวันนี้เยียะหยังกิ๋นนะครับ กับเมนูในวันนี้ตี้จื้อว่า แกงเผ็ดออกป๊าวนะครับ อันนี้คือกึ๊ดอย่างใดก็ใส่อย่างอั้นนะครับ แล้วก็สูตรเด็ดของเฮาในวันนี้เนี่ย เฮาใจ๊พริกแก๋งไทยนะครับ โอ้ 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 พริกแก๋งไทยกระป๋องสีแดงของอ้ายโจ๊กนี่นะครับ จะมีลักษณะสีส้มๆ อย่างนี้นะครับ อันนี้ซื้อมาคนเดียวนะครับ บ่ได้แป๋ง บ่ได้ต๋ำนะครับ แล้วก็พริกแก๋งไตนะครับ ตี้จะออกแบบสีเหลืองๆ ออกขมิ้นขมิ้นหน่อยนะครับผม นี่เปิ้นมีก๋านไล่กั๋นไปนอนนะครับ ทานให้อร่อยได้เลยครับผม เดี๋ยวอ้ายโจ๊กจะตักไว้หื้อปี้ปุ๊กับปี้นาเดียไว้คนละถุงสองถุงนะครับ เอาไว้ห่อไว้กิ๋นกั๋นนะครับ ยามขาดแคลนนะครับ <laughs> ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับ ของอ้ายโจ๊กก็คือตะกี้นะครับ ผัดพริกแก๋งนี่ลืมบอกเคล็ดลับไปอย่างนึ่ง เคล็ดลับตั๋วนี้อ้ายโจ๊กได้มาจากบ้านยายเทืองสตอรี่นะครับ คือต๋อนตี้เปิ้นผัดพริกแก๋งนะครับ ก๋านทำหื้อพริกแก๋งเนี่ยแตกมันนะครับ เปิ้นก็จะเอามะเขือเทศนะครับ สีแดงๆ นี่นะครับผม ใส่เข้าไปตวยนะครับ ทำหื้อตั๋วของซอสพริกหรือว่าพริกแก๋งของเฮาเนี่ยมันมีความฉ่ำ มันมีความเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ นะครับผม รวมกั๋นนะครับ แล้วก็มันจะทำหื้อตั๋วของไก่หรือว่าเนื้อตี้เฮาใส่ไปเนี่ยจะเปื่อยไวขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าความเปื่อยจากกรดอ่อนๆ ของมะเขือส้มมะเขือเทศเนี่ยนะครับ จะทำหื้อตั๋วของเนื้อเปื่อยไวขึ้นนะครับ อันนี้โจ๊กลองแล้ว แล้วก็ลำด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ยายเทืองสตอรี่ตี้แบ่งสูตรมานะครับ หลังจากตี้เฮาทำก๋านเยียะกิ๋นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเมนู คือเครื่องแก๋งๆ ต้องผัดก็ใจ๊เทคนิคของยายเทืองมาโดยตลอดนะครับ ตอนนี้เริ่มเดือด เริ่มเดือดแล้วนะครับ เฮาก็จะใส่ตั๋วออกป๊าวของเฮานี่นะผม ลงไปในหม้อของเฮานะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้ปะกั๋นนะครับผม ไปปะกั๋นตี้บ้านปี้แนนก็ได้นะครับ ขอบคุณปี้ปุ๊จะนักนะ ไปส่งปี้ปุ๊เข้านอนก่อนนะครับ ขอบคุณปี้ปุ๊นะครับ ตี้เข้ามาทักทายกั๋นนะครับ ขอหื้อคืนนี้ปี้ปุ๊นอนหลับฝันดีนะครับผม นอนหลับฝันถึงเรื่องเลขเด็ดนะครับ แล้วก็มีความสุขในก๋านทำงาน แล้วก็ก๋านไลฟ์สตรีมมิ่งทุกช่วงดีเจยูทูบของเฮานะครับ สำหรับเฮาก็ยังตั้งหน้าตั้งต๋าเก็บจ๋ำนวนชั่วโมงของเฮาไปเรื่อยๆ นะครับ วันไหนเฮาก็จะเก็บก็เก็บ วันไหนเฮาบ่เก็บเฮาก็จะบ่เก็บนะครับ ต๋ามสไตล์เฮานะ เฮาเริ่มจะขี้คร้านในก๋านเยียะกิ๋นแล้ว อ่ะ ลืมไปนะครับ ใส่บ่าเสี้ยงนะครับ ออกป๊าว และบัดเดี๋ยวนี้นะครับ พื้นที่ว่างเปล่านะครับ ของเศรษฐีคนไทยทั้งหลายนะครับ โดยเฉพาะคนเมืองอย่างบ้านอ้ายโจ๊กเขานี่นะครับ เริ่มที่จะหาที่ดินนะครับผม จำนวนกว้างๆ หน่อยนะครับ เพื่อทำการปลูกบะป๊าว ต้นบะป๊าวนี่นะครับผม ฮิตมาก เศรษฐีตอนนี้ฮิตกันมากนะครับ เพราะว่ายอดป๊าวนะครับ สามารถเอามาขายได้นะครับผม อย่างของคุณป้าคนนี้เนี่ย อ้ายโจ๊กซื้อมาตี้กาดน้ำโท้งนะครับ อันนี้ป้าเปิ้นมีสวนของเปิ้นนะครับ แล้วเปิ้นก็ปลูกต้นบะป๊าวไว้เยอะมากนะครับ เพื่อที่จะขายเฉพาะตัวยอดป๊าว พอตัดยอดป๊าวเสร็จแล้วก็ตัดต้นทิ้ง ล้มปลูกใหม่นะครับ อันนี้เป็นวิธีการหาสตางค์ของเศรษฐียุคใหม่ของบ้านอ้ายโจ๊กเขานะครับ จะบ่ปลูกเอากิ๋นผลแล้วนะครับ บ่กิ๋นหน่วยบะป๊าวแล้วนะครับ มันจ๊า มันเสียเวลา ปลูกเอายอดป๊าวดีกว่านะครับ ปี้เปิ้นว่าอย่างอั้นเนอะ คนขายเปิ้นว่าอย่างอั้นนะครับ ตอนนี้กลิ่นมันหอมมากเลยนะครับเพื่อน ต้องขออนุญาตจิมนะครับ มันขาดมันเหลืออะหยังนะครับ เดี๋ยวจะได้หล่นเอาตี้บ้านปี้ปุ๊ตันอยู่ ว่าปี้ปุ๊ยังก่ำลังจะใค่หลับอยู่ จ๋างกู้อย่างเลยนะครับ เผ็ดอย่างเดียวนะครับ มันจะแก้เกมได้ยังไงนะครับ ถ้าเราต้องการความเค็มๆ ข้นๆ นัวๆ เราก็จะใส่ตั๋วของซอสหอยนางรมเข้าไปนะครับ นี่ แล้วแต่เราชอบนะครับ แล้วเติมความเค็มแหลมๆ นะ บ่ได้แหลมนักนะครับ แหลมนิดเดียวนะครับ โดยการใส่ตั๋วของซีอิ๊วขาวสูตร 1 ยันวอยุนของเรานี่นะครับ เข้าไป คนนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำป๋าทีหลังนะครับเพื่อน เพราะว่าน้ำป๋านี่ครัวบ้านเฮานี่บ่ค่อยชอบนะครับ กลิ่นมันจะติดไม้ติดมือนะครับ อีกอย่างนึงก็คือจะดีต่อสุขภาพโดยที่เฮาจะบ่ใส่น้ำป๋านะครับ กลิ่นโอเคแล้วนะครับเพื่อน ต่อไปเราก็จะใส่มะเขือนะครับ มะเขือตี้เฮาจะทำเป๋นมะเขือเผา มะเขือตำนะครับ ซุปมะเขือเนี่ยนะครับ เฮาจะใส่ตั๋วนี้แตนนะครับ เพราะว่าตอนนี้สวนเฮานี่บ่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวบะเขือกอกได้ เพราะว่าบะเขือกอกบ้านเฮานี่หมดแล้วนะครับ เฮารอดอกชุดใหม่นะครับเพื่อน นี่น้ำอ้ายโจ๊กก็จะแบบข้นๆ จะอี้นะครับเพื่อน อ้ายโจ๊กจะบ่ทำแก๋งเผ็ดตี้น้ำแหลวล้ำไปนะครับ อ้ายโจ๊กก็จะเอาไปแบบประมาณนี้นะครับ เอาไว้คลุกคลิกคลุกคลิกกิ๋นกันแบบเข้มข้นเข้มข้นจะอี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ใส่ไปนะครับ เต็ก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 นะครับ วันนี้คืออาหารวันนี้เป๋นสูตรผีบ้านะครับ บ่ใจ้ว่าเป๋นสูตรคนดีคนเด่นเนี่ยนะครับ บ่ได้เป๋นเชฟโดยตรง แล้วก็ก๋านเยียะกับข้าวของเฮานี่นะครับ เป๋นก๋านเยียะแบบไปเลยนะครับ ไปเลยคือหยัง ก็คือแบบมั่วๆ ซั่วๆ นะครับ แต่ว่ามันก็ลำนะครับ เพราะว่ามันเป๋นอาหารในจินตนาการนะครับ ไปกำกำยุบยุบแล้ว เฮาก็เกิดเหมือนกับว่าเฮามีพลังจิตสื่อได้กับวัตถุดิบตี้เฮากำครับ จึ๊กนะ กำแล้วเฮาฮู้สึกใดพ่อง เฮาก็เอามาทำเป๋นอาหารมื้อนี้นะฮะ ต๋อนแรกว่าจะทำเป๋นยำยอดมะพร้าวนะครับเพื่อน แต่ว่าบ่มีกุ้งนะครับ ก็เลยบ่ได้เยียะยำยอดมะพร้าวสักกำนะครับ แล้วก็ไอ้ยอดมะพร้าวนี่ตะวานะครับ ถ้าใครไปดูในไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ตี้ว่าแกงออกพร้าวแบบทางเหนือเนี่ยนะครับผม ก็จะเป๋นนะครับ ยอดมะพร้าวส่วนนั้นนะ ตี้ยาวๆ ใหญ่ๆ เนี่ยนะครับผม แล้วก็แบ่งนะครับ แล้วก็เปิ้นขายถูกมาก เปิ้นขายแค่ 25 บาทนะครับ บ่ฮู้ว่าป้าเปิ้นจะมาขายถูก เฮาจะไปแนะนำเปิ้นว่า ป้าขายแปงๆ เนี่ย มันก็บ่ดีเหมาะนะครับ เดี๋ยวลูกค้าคนอื่นเปิ้นก็จะเดือดร้อนนะครับ ก็เลยปล่อยไปต๋ามยถากรรม แล้วก็ไปสืบมาว่าป้าเปิ้นขายในราคานั้นก็เพราะว่าเปิ้นปลูกขายเอง ก็ยินดีกับเปิ้นตวยนะครับ <laughs> ยินดีกับคนขาย ยินดีกับคนตี้เป๋นลูกค้าร้านนะครับ แล้วก็วันก่อนนะครับ อ้ายโจ๊กนะครับ ไปกาดนะครับ ไปซื้อมะกุยเตดหรือว่ามะละกอนะครับ ขนาดมอกเอี้ย มอกขวด 275 750 มิลลิลิตรเนี่ยนะครับ แก่นละ 60 บาท มอกอี้เลยนะครับ มอกอี้เลยนะครับ แล้วก็หมดไปแล้ว เฮาก็จะไปซื้อใหม่ วันนี้เฮาไปซื้อร้านนึ่ง เฮาก็ไปซื้อตี้ร้านคุณป้าตี้มันขายมะพร้าวเนี่ยนะครับ มะพร้าวเนี่ย ปรากฏว่าเฮาไป เปิ้นวางขายนะครับ ใหญ่ๆ ติดประกบกั๋นเนี้ยนะครับ แก่นนึ่ง เปิ้นขายกั๋นตี้ 15 บาทนะครับ โอ้ ถูกกว่าร้านนั้นเป๋นต๊บเลยนะครับ นี่ ถ้าใครมีสวนนะครับ แล้วก็บ่ฮู้จะเยียะใดนะครับ เป๋นคนรวยอยู่แล้วก็ปลูกอย่างป้าไปเลยนะครับผม เป๋นอันอย่างตี้ดีมาก มา จิม จ๋างเก็มไปอยู่ แต่จ๋างเก็มต๋อนนี้ก็บ่ต้องไปวอรี่นะครับ ใดๆ ทั้งสิ้น เพราะว่ากะเดี่ยวเฮาจะไปซอยพริกนะครับ เฮาไปทำพริกน้ำป๋านะครับ กิ๋นกับทีหลังนะครับ ต๋อนนี้นะครับ แก๋งเฮาก็เริ่มใก้ตี้จะสุกแล้ว เพราะว่าเฮาจะสังเกตจากตั๋วของออกป๊าวนะครับ ว่าถ้าออกป๊าวเนี่ย มีลักษณะตี้กรอบนอกนุ่มใน เฮาก็จะปิดแก๊สแล้วนะครับ มะเขือนี่เฮาก็จะบ่สนใจ๋นะครับ เพราะว่าเฮาจะกิ๋นกั๋นแบบอย่างอี้นะครับ เฮาจะกิ๋นแบบแข็งๆ นะครับ เพราะว่าเฮาชอบแข็งนะครับ เฮาบ่ชอบไอ้อย่างตี้มันเละๆ นะครับ สวัสดีทักทายพี่แจงครับ สวัสดีครับนะครับ อ่ะ พี่แจงมานะครับ พี่ปุ๊ไปนอนแล้วนะครับ อันนี้วันนี้อ้ายโจ๊กอยู่ในครัวนะครับ แป๋งแก๋งออกป๊าวนะครับ หรือว่าแกงยอดมะพร้าวนะครับ เป๋นแก๋งเผ็ดแบบคิดไปเองนะครับ ว่ามันจะลำนะครับ แล้วก็น่าจะลำแต๊ๆ เลยนะครับ ก็จะบ่มีอะหยังนัก เยียะกั๋นเหมือนกับแก๋งธรรมดาธรรมดาของเฮานี่นะครับ แต่ความมันตี้มันบ่ธรรมดาก็คือไปฉกสูตรก๋านผัดพริกแก๋งของเปิ้นมานะครับ จากบ้านยายเทืองสตอรี่นะครับ เปิ้นก็จะเอาพริกแก๋งเนี่ยเวลาเฮาผัดนะครับ ผัดกับกะทิหรือว่าผัดกับน้ำมันเนี่ยนะครับ จะหื้อมันหอมๆ นะครับ แล้วพอมันหอมๆ เสร็จแล้ว เฮาก็เอามะเขือส้มหรือว่ามะเขือเทศนะครับผมเข้าไปใส่นะครับ ผัดๆๆๆ ตวย แล้วก็ใส่ตั๋วของเนื้อเข้าไปนะครับ บ่ว่าจะเป๋นเนื้อไก่ เนื้อวัว เนื้อหมูเนี่ย ผัดๆๆ เข้าไปนะครับ ยายเปิ้นบอกว่าก๋านตี้เฮาใส่มะเขือเทศเข้าไปเนี่ย มันจะได้ นึ่ง รสชาติความกลมกล่อม สอง เนื้อมันจะเปื่อยไวขึ้น เพราะว่ากรดของมะเขือเทศนะครับ มันจ้วยเข้าไปทำหื้อตั๋วของเนื้อเนี่ยนุ่มขึ้นนะครับ อ้ายโจ๊กก็ทำมาตลอดเลยนะครับ สำหรับเมนูอย่างตี้ต้องใจ๊ก๋านผัดเครื่องแกงนะครับ ก็จะเป๋นประมาณนี้ แล้วน้ำแกงวันนี้อ้ายโจ๊กข้นมากนะครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ นี่ ตรงลุ่มนี้นะครับ กะทิไทยนะครับผม ถูกใจคนทั่วโลกนะครับ กะทิเวียดนาม กะทิพม่า กะทิสิงคโปร์ กะทิอินโด สู้ของไทยบ่ได้นะครับ ก็ฝากสินค้าไทยไว้ด้วยนะครับ บ่ว่าจะเป๋นแบรนด์อย่างของสินค้าไทยสุดยอดมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผม ตี้เฮาจะขออนุญาตดิ่งใบโหระพาของเฮาเนี่ยครับ อันนี้นี่ความภูมิใจของชาวเกษตรกรของเฮานะครับ โหระพาเฮานี่ครับปลูกเอง แล้วก็อ้ายโจ๊กวันนี้เลือกดอกมันมาตวยนะครับ ดอกโหระพาของเฮานี่นะครับ เฮาจะใส่ไปในแก๋งนี้นะครับเพื่อน แต่ว่ามีสูตรเหมาะ ก็ต้องขอขอบคุณยายเทืองสตอรี่นะครับผม บ้านยายเทืองสตอรี่ คนทำกับข้าวคนเฒ่าๆ ตี้ใส่เสื้อคอกระเช้านะครับ คนนั้นนั่นเอง ผมสั้นๆ นะครับผม ตี้ว่ามีอะไรก็ใส่ไปทุกอย่างนั่นนะครับ เปิ้นบอกว่าพอเฮาใส่โหระพาไปแล้ว คือใส่ไปเวยเลย แล้วก็รีบกด กด กดเลยนะครับ จะทำหื้อโหระพาเฮานี่บ่มีความคล้ำ ความดำ ความเศร้าใดๆ ทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม สำหรับเมนูแก๋งออกป๊าว หรือว่าแกงยอดมะพร้าวใส่กะทินะครับผม สำหรับบ้านอ้ายโจ๊กนะครับ เดี๋ยวก็ต้องขออนุญาตยกหม้อนี้นะครับ หื้อกับปี้แจงนะครับ ปี้ปุ๊ แล้วก็ปี้นาเดียนะครับผม ส่วนอ้ายโจ๊กกับปี้แอนจะขอตั๋วไปกิ๋นเป็ด MK ตี้ตังหน้าบ้านก่อนนะครับ ขอบคุณแล้วไปปะกั๋นใหม่นะครับผม สำหรับไลฟ์หน้านะครับ ขอบคุณพี่แจง ขอบคุณพี่ปุ๊ ขอบคุณพี่นาเดีย แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ตี้ 31 ท่านตี้อยู่ตรงบนนะครับ กดไลก์สี่คนต้องขอขอบคุณตวยนะครับ แล้วเฮาก็ปะกั๋นใหม่ในรันเวย์หน้านะครับ สำหรับรันเวย์นี้ต้องขอตั๋วนะครับ ส่วนแก๋งของเฮาถ้ามันจ๋างไป บ่ต้องเติมหยังแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาก็ไปทำพริกน้ำปลาแบบคนไทยทำเนี่ยนะฮะ สไตล์ไทยทำเนี่ย เอาไว้กิ๋นแกมนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาปรุงเกินไป ปรุงมันเค็มเกิน หรือว่าปรุงต๋ามใจ๋เฮาเนี่ย มันอาจจะถูกใจ๋เฮา แต่บ่ถูกใจ๋กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ ฉะนั้นแล้วความเค็ม ความจ๋าง ความเผ็ด เดี๋ยวเฮาไปเติมกั๋นทีหลังนะครับ หลังจากนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่แจงนะครับ บ่ฮู้ว่าเห็ดมันปูนี่เหลืออยู่ก่อนะครับ ตี้ซุกไว้ในตู้เย็นนะครับ ถ้าว่าเหลืออยู่นะครับ เอาผัดใส่จิ๊นส้มนะครับ ผัดใส่แหนมนะครับ ลำมากนะครับ ถ้ามีหน่อไม้ก็สับหน่อไม้ใส่ตวยนะครับ อ้ายโจ๊กชอบเมนูนั้นมาก เห็ดมันปูผัดใส่หน่อไม้นะครับผม แล้วก็ใส่จิ๊นส้มเป๋นโปรตีนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แหมเตื้อนึ่งนะครับ ขอหื้อปี้ๆ นะครับผม จากเมืองนอกเมืองนามีความสุขนะครับ อยู่กับหิมะหื้อสนุกสนานไปก่อนนะครับ สำหรับคนไทยในต๋อนนี้ก็อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ เริ่มแล้งแล้วนะครับ คนไหนที่ชอบเผา บ้านเผาสวนนะครับ ระวังตวย เพราะอากาศแห้งอาจจะทำให้ติดไฟได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน ขอทุกท่านมีความสุขนะครับ ถ้าใครจะซื้อพริกแกงครับ อ้ายโจ๊กปักไว้ที่ตะกร้าตรงรูปนี้ กดซื้อได้เลยนะครับผม และปะกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณจ๊าดนักครับผม สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ นะ ยกขึ้นไปเลยนะครับ แหม เอาไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ